ตัวแรกของเราครับเหยี่ยวแดงนะฮะศีรษะขาว and the first balloon เกือบเบิ้ลเกือบเบิ้ล and another one black kite name ทอเลโตคู่แข่งของเหยี่ยวแดงของเราฮะเหยี่ยวดำลีลาการบินไม่ธรรมดา แต่ก็ยังไม่แตกนะจ๊ะนี่วนหลังกลับมาแล้วก็โอ้โห Don't move your hand รู้ครับว่าหวาดเสียวแต่อึดใจเดียว รับรองฮะ คุ้มค่าแน่นอน The second balloon for ซุปตา ลูกโป่งกระเด้งกระดอนกระดึงกระดังไปเลยนะฮะ Keep still จับไว้ได้เลยครับ รับรองไม่มีอันตรายฮะทอเลโตหนึ่งต่อหนึ่งเสมอกันไปแล้วซุปตาจะออกนำได้หรือไม่ ลูกที่สองของซุปตาเหยี่ยวแดงของเรานำไปแล้วฮะสองต่อหนึ่งเหยี่ยวดำไม่ยอมเอาตัวมาพุ่งทะยานมาด้วยความมั่นใจครับ แล้วก็พุ่งทะยานทางด้านบนนะฮะท่านผู้ชมดูลีลาการบินครับ หลากหลายลักษณะเหลือเกินลีลาไม่ธรรมดานะฮะ double balloon เขาเรียกว่าบินทีเดียวนะฮะ ได้ลูกโป่งสองลูกเลย ขึ้นนำไปแล้วสามต่อสอง and the last balloon ซุปตาจะตีเสมอได้หรือไม่ last balloon and โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอเคฮะทอเรโต้ว่ายังไง จะชนะฮะยังยังเอาละเอาละท่านผู้ชม โอเค อย่าเพิ่งฮะ ช่วยกันเชียร์น้องซุปตาครับ ซุปตา ตีเสมอได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็น เสียงเชียร์ไม่ดังพอ One more time for ซุปตา โอเค ดูซิว่ากำไรกำลังใจจะเพียงพอสำหรับน้องซุปตาหรือไม่ครับ And the last balloon one two and three จะเอาไมค์ให้ท่านผู้ชมนะนะเสียงเชียร์ดังๆฮะเอาน้องทอเรโต้ก็ไม่เอาครับ โอเค ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วฮะ Keep still จับไว้แน่นครับ อ่าสองมือเลย two hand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  โอเค อ่า don't move your hand ตั้งสติไว้ไหมครับ ดูซิว่าถือมือเดียวกับถือสองมือ จะแตกหรือไม่แตกซุปตา ซุปตา ตอนเลโต้ว่ายังไง ดูลีลาการบินทอเรโต้กับซุปตาก็ไม่ยอมกันจริงๆครับ โอ้โหอ่าขอเสียงปรบมือให้กับเทรนเนอร์ของเราด้วยฮะ เป็นยังไง ผู้ทำลายลูกโป่งนะครับผม สนุกสนานกันไปฮะ Thank you so much.